เอาละครับผมฮะกราบสวัสดีท่านด้วยนะฮะอันนี้คุณก็อยู่กับรายการ V Space นั่นเองนะฮะเป็นรายการที่หาสาระอะไรดีไม่ค่อยจะได้เลย ส่วน อี พี นี้ เราก็มาอยู่กันในเกม Battlefield V เนี่ยหรือ Battlefield V นั่นเอง ซึ่งตอนนี้ก็มีกระแส Battlefield สองศูนย์สี่สอง ใช่ไหมฮะที่เป็น Battlefield ภาคใหม่เนี่ยก็มีดาวงดราม่ากันเนี่ยเกี่ยวกับเกมบั๊กนะฮะแล้วก็หน้า ยู ไอ ที่มองยากระบบเกมอีกต่างๆ นานาเลยนะก็ทำให้คะแนนการรีวิวของเกมเนี่ยมันต่ำลงมามากเลย วันนี้ก็เลยจะกลับมาเล่นภาคเก่าก่อนที่จะไปภาคใหม่กันนะครับผม โอเค เรามารับชมกันเลยดีกว่า ไป เจอด่านแล้ว หาแป๊บเดียวเนี่ย โอเค เราเป็นฝั่งของอเมริกาเนี่ย โอเค ตรงไหนดี เอ้ย เรายึดได้หมดแล้วนี่ ถ้าเราลง C ได้แล้วเนี่ย โอเค มาแล้ว อุ้ย ฟาดระเบิด ฟาดบึ้ม ระเบิดไปแล้ว แต่รถถัง ของเราฝั่งเรา เดี๋ยวเพื่อนเราด้วย รอกูด้วย thank you นั่นแหละ <laughs> ต้องฉีกเฉียง โอเค ไปด้วย ไปจุด A ด้วยกัน ยิง เหยียบ ถึงยังโอเค thank you
Thanks.
เกียดเดิน ร้อยเมตรก็ไม่เดิน แต่เรารถให้ได้ เฮ้ย อุ้ยอุ้ยตกใจ เอ๊ะมีไหม ไม่มี นี่ เฮ้ย ข้างหน้ามี หนึ่งเก็บหนึ่ง เฮ้ย มีอีกเดี๋ยวมันมาอีก มันวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย ปั๊มยาแป๊บ แทงพอเดินมา แทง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  แทงโอ้ย ไอ้บ้า
Shit!
มีหมอไหม
I'm hurt!
ฉันเจ็บ อยู่นี่มันอยู่นี่เพื่อนโอเค
I need help!
มันต้องการความช่วย เหลือ
Can't feel!
ช่วยด้วย มันอยู่นี่ เข้าบ้านไปแล้ว
Oh, oh, it hurts! Damn, it hurts!
เจ็บ เจ็บเว้ย เฮ้ยหมอหมอมาแล้วหมอมาแล้ว หมอ เอ้า
I'm hit! Somebody help!
โดนยิงหมออุ้ย โอ้ ขอบคุณมากหมอ ไอคือฮีโร่เอ้ยฮีโร่
Pay attention here!
เฮ้ย ชิบหายแล้วลูกกระสุนหมดไอ้เชี่ย
I see it.
โถ่เอ้ย
Can anybody hear me?
หมอก็โดนเหมือนกัน ให้ตายเถอะ กด surrender ซะอืม ป๊อปใหม่ โหป๊อปไม่ได้ละ ลงจุด C วิ่งไปหาจุด A แล้วกันเหมือนเดิมโอเคไป หารถก่อน C เฮ้ยมีรถคันหนึ่ง ชาร์จอะไรวะ แต่เพิ่งชาร์จแต่ยังไม่หมด ขึ้นรถไง ไป ไปไหมเพื่อนไปไหม อ้าวชิบหายคนผิด ไปไหม ไม่มาเว้ยไปคนเดียวก็ได้วะ เดี๋ยวดริฟต์โชว์ นี่ ไปตรงนี้แหละ เอ้าใช่ กูเพิ่งจอดรถ อ่า ตายเลยโอ้โห มีสิทธิ์เกิด ลงบีก็ได้วะ อาจจะเป็นคลิป ชัดยอก โอ้ยคนเยอะเว้ยตรงนี้ วิ่งไปวิ่งไป วิ่งอะไรกันเนี่ยฮะ ข้างหน้าเหรอ ข้างหน้ามาวะ ซ้ายขวา ซ้ายขวาด้านหลังโอเค ตรงไปโถมเข้าไปโถมเข้าไป เช็คขวาไม่มีเช็ค ซ้ายเพื่อนอยู่ เช็คขวาแล้วกันถ้างั้น ระเบิด คือลูกอะไรวะ เช็คขวาโล่งวิ่งได้ข้างล่าง ไอ้เชี่ย โอ้ย
I need help!
ให้กูโดนสะดวกเลย
Please!
เฮ้ยหมอ เฮ้ยหมอเดินทึบหมอเดินชุบหมอเดินชุบ ตรงนี้หมอ ไอ้หมอ
Medic!
หมอ
Anybody!
ใครก็ได้ หมอ
Medic!
หมอ
Medic!
หมอ ไอ้หมออย่าเพิ่งไป ชุบกูก่อน
I can't move!
เออกูขยับไปไม่ได้อ้า ตาย อะไรกันเนี่ยโอ้ข้างล่าง เราจะอยู่ชัดเฮ้ยมันมันบุกมันบุก มาซีมาซี เฮ้ยออกชิบหายรถถังมาด้วย นี่ไม่มี บนซ้ายในบ้าน เช็ค เฮ้ยอ้าวเฮ้ยขึ้นไปได้ไงอ่ะ ขึ้นมาในบ้าน เสียงคนโดดน้ำมา ต้องเปิดประตูเข้ามาแน่นอน เสียงคนโดดน้ำ ยังไง นี่ถอยจากด้านหลัง ตายซะอืมเจอไม้เสียบลูกชิ้นกูเป็นไง อืม เลือดเกือบหมดเลยเว้ย ขอ เอช พี เพิ่ม ตรงไหนมี เอช พี ตรงนี้ อะไรวะร้องอือๆยาอยู่ไหนยา บอกว่ากล่องไม่ได้ครับอะ ต้องสร้างเองใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย มีช่างแม่งไปทางนี้แหละ ซีได้แล้วต่อไปไปเอ หลุมเพียบเลย เฮ้ยโห ตีอุ้ย ลวกรถไปเลย ว่าคงไม่โดนใครสอยนะบนสะพานเนี้ย สะพานอันตรายเฮ้ย
Eyes over there!
เอ็ดเอ็ดเอ็ดโอ้ เฮ้ย โดนในปืนใหญ่นี่ยิงสองรอบมานะ
Please!
นี่ ช่วยด้วยได้โปรด มีใครมาตายเลยด้วยกันนะ
I need help!
การเราช่วยเหลือ จุด เอ มันยึดยากจังวะเนี่ยฮะ เฮ้ย ไม่ตายสิเฮ้ย คนมา เฮ้ยโอ้โหโอ้โห เฮ้ยเพื่อนช่วยโอ้โห thank you โอ้อะไรโอ้โห อืม แม่งเลย จะมาอีกไหม น่าจะไม่มีละ โอเค เรา ขุดหลุมแล้วกัน building นี่ได้หลุม เข้าไป โอเคผมจะไม่ผมจะไม่ปีนไปอีกละ ไม่ขึ้นสะพานละว่ายน้ำไปดีกว่า ว่ายดีกว่าน้ำตื้นๆของคำว่า ตายน้ำตื้นเนี่ย แล้วกูแอบฝั่งนี้แล้ว เช็คซ้ายเช็คขวาไม่มีข้าม รอในบ้านเอาปืนพก ขึ้นมาเล็ง เช็ค เช็คทีละหลังเช็คทีละมุม ตอนนี้เช็ค รถวิ่งมา โอเคปลอดภัย ตรงนี้มันชอบมีคนยิงปืนใหญ่ตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเหอะมึงเดี๋ยวมึงเจอกู หลายทีละ อ่า แทงแม่งเลยหลายทีแล้วมึงอะ ฮะ เฮ้ย อ๋อฝั่งนู้น แอบก่อนแอบก่อนเฮ้ย ไปจัง อืม ยิงสนุกเลยนะมึง ยิงเพลินเลยนะมึงเฮ้ย <laughs> จริง
Can anybody hear me?
ให้ช่วยกูได้ไหม
Medic!
หมอใครก็ได้
Anybody!
มือเปื้อนเลือด
Oh,
อยู่ในหลุม
it hurts! Damn, it hurts!
โอ้ยเจ็บเลยเจ็บชิบหายเลย หมอ
I'm hit!
ตายดีกว่า เฮ้ยยึดได้ยังเนี่ย จุด B โดนจุด E ก็โดน จุด A มันน่าจะโถมไปจุดอื่นกันหมดเนี่ย เอจุด A น่าจะปลอดภัยแล้วล่ะ เราไปจุด A กันดีกว่า ก็จะไปหลายที่แล้ว <laughs> แม่งโดนตลอดเลย โอเค E ขึ้นรถ กด C อ่าฮะ ดิฟ ดิฟซิ่งสายฟ้าเฮ้ย โอ้โห ขับยากขับเย็น มา เฮ้ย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  นี่กูรู้ทัน มึงสูตรเดิมเหรอฮะ สูตรเย็นเหรอ เดี๋ยวมึงเจอกู ไอ้เปรตเดี๋ยวมึงเจอกู มันตีนนักเหรอ เฮ้ยได้ยินเสียงของนู้น เพื่อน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 เข้า ได้เสียงคนตรงนี้ได้ยินเสียง ไหนวะ กูได้ยินเสียงคนวิ่งตรงนี้เมื่อกี้ อาจจะไม่ใช่อาจจะเป็นเสียงปืน เฮ้ยเพื่อนยิงเลยเดี๋ยวอ้อมให้ บุกขวาเฮ้ย โอเคเก็บ เก็บไว้ตรงนี้ โอ้ บอกก่อนบอกก่อน อะไรเฮ้ย โอเคได้อยู่ จัดไป มาอีกขออีกทีวัยรุ่น เฮ้ยเสียงคนวิ่ง นี่ไงล่ะโอ้โห เห็นได้ไงวะ หัวกูโผล่
I can't
โอ้ย
move!
ขยับไปได้ เหยียบกูไปเต็มเลย อุ้ยจะชนะแล้ว สามร้อยต่อสามสิบเอ็ด ฝั่งนู้นเขาเหลือทหารอยู่ประมาณสามสิบเอ็ดนายนะอ่าเหลือสามสิบละ โอ้ยลดลงเรื่อยๆเลย โอเค เรายังพอมีหวัง มีหวังอะชนะขาดลอยแล้วตอนนี้ ถ้ามึงจะพลิกมาได้คือมันต้องโปรเท่านั้นอะ อู้ อืมยิงเข้าท้องน้อย นี่ไม่เป็นไรสักยันต์อาจารย์หนู เออยิงไปเลยตรงนั้นแหละ พลังปืนใหญ่ ขึ้นไป เล็งหาเล็งหาซ้ายขวาไม่มี อ่ามาที่เดิมเลยมึงอ้าวเหี้ยกูยังไม่ได้ยิงเลย ชนะแล้ว อ่าสามตายหก ฝั่ง ได้แปดสิบตัวเลยอะ เดี๋ยวมนุษย์จริงๆ คนพิมพ์ด่าเลยไหม ไม่มีใช่ไหม อ๋อเนาะ คือ base squad นะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่ง ฝั่งเอ่อเยอรมันหรือฝั่งอเมริกามันก็จะมี base squad เหมือนกันเลย โอเคครับผมอะสำหรับใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปด้วยนะ เนื่องจากทำงานนะครับผมงานเยอะ ก็ถ้าอยากให้พวกเราเล่นเกมหรือรีวิวเกมอะไรหรือรีวิวของอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์ด้านล่างของคลิปได้เลยนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว สวัสดีครับผม บ๊ายบายเออ